ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณ
ขอบคุณมากครับ
พบกันประจำแบบนี้พบกันมานานแสนนานแต่เชื่อว่าทุกท่านไม่เบื่อเราเพราะเรามีสีสันทุกวันที่แตกต่าง
เพราะอะไร อ๋อจุดสุดยอดมากเลยโอ้โอ้
อ่าถูกต้องนะฮะอ๋อ
แต่สิ่งหนึ่งที่
โอ้เจ็บเลยเหรอนะ
อ่า
ที่ทุกท่านควรจะต้องทำอยู่เสมอๆนั่นคือการ
ครับ
สะสมไมค์ความสุขของตัวเองไว้ในหัวใจตัวเองนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่คุณต้องทำเอง แต่ถ้าอยากเพิ่มเติมเรื่องพวก option คะแนนสะสมดูรายการของเราครับ
ใช่ และท่านสะสมไมค์ความสุขไว้ในดวงใจท่านเยอะๆเมื่อไหร่ก็ตาม
ครับ
เมื่อท่านได้ไมค์เยอะจำนวนพอสมควรแล้วท่านก็ไปแลกการบินไทยแล้วไปแลกการบิน รักกันเท่าฟ้า ท่านจะได้สามารถบินไปโน่นไปนี่เอาทำไมอ่ะไมค์ความสุข
เดี๋ยวเถอะ
ไมค์ความสุขแลกไม่ได้เหรอ
เพราะ
ไม่
ไม่ได้
เพราะเดี๋ยวนี้คุณยายเชื่ออะไรง่ายมากเลยนะเดี๋ยวไปการบินไทยกันแน่นเลยนะ
ไปเลยไปการบินไทยเลยฉันมีไมค์ความสุขเยอะแยะเลย
ไม่ อ่า อาจจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกครับ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยแต่พูดถึงสายการบิน หนูเพิ่งได้รับโปรโมชั่นมาแต่หนูยังไม่ได้บอกยังไม่ได้ยังเป็น
เฮ้ยพี่โก
เออเรื่องนี้เนี่ย
คือเป็นเซอร์ไพรส์คุณ
เอาจริงเหรอ
เป็นเซอร์ไพรส์
ผู้ชมแต่ว่าอยากจะแจก
อืม
แจกอาแจกสิบรางวัลเลยอะ
อ่าแจกแจก
เออเออ
นะเป็นใช่ครับ
จริงเหรอ
นี่ครับ
กรุงเทพลอนดอน
นี่ ฟังฟังก่อน
หลายคนอาจจะเอ้ยมึงเล่นตลกเนี่ยตั๋วเครื่องบินไปไม่กลับอ่า
ไม่มีไม่มี
อันนี้เป็นตั๋วเครื่องบินนะครับผมนำมาแจกแฟนๆรายการครัวคุณต๋อยเป็นเป็นตั๋วเครื่องบินนะครับ
อืม ให้ ให้กี่รางวัล
สิบรางวัล
สิบรางวัลเลย
เป็นตั๋วเครื่องบินนั่งดูเครื่องบินกรุงเทพลอนดอน สิบรางวัล เราจะแจกให้ท่านดูที่ตัว
โอ้ยโอ้นั่งดูเครื่องบิน
เอาของจริงดีกว่า อันนี้เราแจกจริง เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ท่านโทรเลยนะฮะเก้ารางวัลสำหรับผู้ที่โทรเข้ามาในขณะนี้นะครับ
ครับ
และอีกหนึ่งรางวัลสำหรับคนซึ่งเป็นสมาชิกนิตยสารครัวคุณต๋อยหรือว่า
หรือเป็น คนที่สมัครแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยคือมีแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยครับ
โหลดแอปโหลด
อยู่ในมือถือท่านแล้ว
นั่นฮะหนึ่งรางวัล
ถามจริงทำไมจะไม่โหลดเนี่ยถามจริงอ่ะถามจริงมันฟรีแล้วมันให้ของดีๆกับท่านเต็มๆเลยทำรายการมาเนี่ยนะก็อยากให้มันแพร่กระจายไปเชื่อหรือไม่เชื่อ
เชื่อครับหนูเชื่ออา เชื่ออาเชื่อเชื่อหนูเชื่อเพราะว่า
ดีมากดีมาก
อาเป็นผู้ใหญ่ที่หนูเคารพนับถือ
จะพูดต่อจะจบอยู่
ดีมาก
โอ้เชื่ออาอยู่แล้ว
ดีมาก คืองี้เล่าจริงเพื่อนผมที่อยู่ที่โมร็อกโก
โอ้
อยู่ที่สวีเดนอยู่ที่ฟินแลนด์และอยู่ที่เฮลซิงกิ
อืม โอ้โห
ยังโหลดไปเลย
ใช่ต่างประเทศก็โหลด
แอปพลิเคชัน ฮะ
ต่างประเทศก็โหลดหมดแล้วนี่ตั๋วเครื่องบิน
โหลดหมดเลย แล้วเสร็จแล้วบอกว่ากินอร่อยแถวนี้ยังไงกดตึ้ง
นั่ง ไกลอ่ะ
ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ไม่
ก็อยู่ฟินแลนด์นะจะไปกดทำไมใครไป
ตึงก็อยู่ไกลมันไกลไป กลับมาประเทศไทยก่อน
กลับมาเมืองไทยดิเออ กดมันกดตึ้งแล้วมาโทรมาบอกผมบอกกดไม่เห็นมีเลยว่าอร่อยแถวนี้
แถวนั้นแหละไปหาเอาเองแถวนี้ต้องมาเมืองไทย
เอ๊ะอันนี้อะไรเนี่ยสำหรับเมืองไทย และที่คุณเป็นคนไทยคุณต้องโหลด
แต่วันนี้
แต่วันนี้แจกจริงท่านผู้ชม ผมเล่าท่านจริงๆเลย
นะ เล่าครับ
เฮลซิงกิ
ครับ
ผมไปจริงๆเพราะมันหนาวไง
เออ
อ๋อใช่ครับ
ไม่เจอ
ไม่เจอ
ไม่เจออยากได้มากเลยผม
ครับ
เออ
ตัดสินใจใหม่เลย
ไปไหนต่อ
ไปไหนต่อ
ไปที่แถวสแกนดิเนเวีย
โอ้อยากรู้ว่าเจอไหม เจอไหมที่ไหน
ไม่เจอ
นั่นไงล่ะแหมนึกว่าเจอที่นั่นแล้วไม่เจอแล้วไปไหนต่อ
ไม่เจอ ตัดสินใจขึ้นเครื่องบิน
ไปไหนต่อ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเจอไหมเจอไหม
ญี่ปุ่นเจอ
เดี๋ยว
ทำไมหัก
เจอไมโครเวฟเหรอ
เจอ
หักศอก
ไมโครเวฟเตาอบไฟฟ้าไมโครเวฟมีหกฟังก์ชันของการใช้งาน
โอ้
ด้านนอกเป็นสแตนเลสทนทานตั้งเวลาได้แล้วมีพัดลมกระจายความร้อนเครื่องหนึ่งนะที่ญี่ปุ่นนะ
โอ้
เจ็ดหมื่นสี่พัน บาท
โอ้
บอกท่านผู้ชมเลย
เราก็เลยซื้อที่นั่นเลย
ไม่เอา
อ่า
กลับเมืองไทยมาเจอที่คลองถม
นั่น
สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแจกสิบเครื่องรวมมูลค่า
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท
โทรเข้ามา
ท่านคิดดูสิ
เราประหยัดเงินนะ
ประหยัดผมไปโตเกียวไว้โตเกียวเจอเครื่องหนึ่งเป็นหมื่นๆผมมาคลองถม
เออ เออ
สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทผมจะไปซื้อโตเกียวหาอะไร
ใช่ เออแล้วที่สำคัญคือโตเกียวมีเครื่องเดียวแล้วก็ไปโอซาก้าอีกเครื่องหนึ่ง
เออ
เออ
แล้วก็ไปฮอกไกโดอีกเครื่องหนึ่ง แพง นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไง
ที่เฮลซิงกิ
โอ้
ที่เฮลซิงกิก็ไม่มีแต่
โอ้ยเบาเบาเบา
นี่ ของผมของดี
เบาเบา
ผมแจกจริงๆเตาอบไฟฟ้า
ซื้อมาจากไหนซื้อจากไหน
ของผม
อ่า
มีหกฟังก์ชันใช้งาน
ครับ
ด้านนอกเป็นสแตนเลส
ยังไงซื้อซื้อ
ทองถมของถม
ทนทาน
ของผม
ทนทาน
ญี่ปุ่นได้ซื้อไว้ญี่ปุ่นอ่า
ตั้ง ไม่ได้ซื้อตั้งเวลาให้ได้
แล้วมาซื้อที่ไหน
เพียงนี่นะ ตั้งเวลาได้มีพัดลมกระจายความร้อนสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อยู่ด้านใน อันนี้ข้อดีก็คือเขาสามารถคุณสามารถแบบเห็นไหมฮะเห็นแกนมอเตอร์หมุนที่ผมจับอยู่นี่ไหมฮะอันนี้เรา
อ่า
เออ
ไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับก็คือเอาไก่เข้าไปแล้วก็
อืม
หมุนหมุนได้
อบได้เลย
ปลาก็ได้เนื้อก็ได้ได้หมดไม่ใช่
หรือ
ได้หมด
แต่ไก่
ไม่ถ้าหรือไม่ถ้าสมมติว่า
ไม่ใช่แต่ไก่ไอ้ ไม่ใช่เลียนน้อยอย่างนี้
เดี๋ยวโทษโทษกินอะไรมาเนี่ยวันนี้
เออใช่ใช่ใช่
แต่สำหรับแต่สำหรับ
อารมณ์รุนแรงจังเลย
เออเฮ้ยมัน
แต่สำหรับพ่อลูกอ่อนอย่างพี่อ๋อ
เออ
ครับ
สมมติว่าถ้าสมมติว่า
เอาลูกไปปิ้งเอาลูก
มาใช่ใช่
เดี๋ยวปัญหาชาวบ้านจะมีไหมเนี่ยวันนี้
มีมีปัญหา
มีไหม
มีไหมจะหมดเวลาแล้วเร็ว
เออจะหมดเวลา
สวัสดีค่ะต๋อย
หวัดดีลา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะว่ายัง
ก่อนเลย
สวัสดีอาต๋อยพี่ณวัฒน์พี่ออและพี่โก้ค่ะ
ครับ
โอ้ดีครับ
หนูมีลูกชายคนเดียวค่ะแกหกขวบแล้วแกเป็นเด็กน่ารักจิตใจดีเชื่อฟังพ่อแม่
อ๋อ เล่าเร็วๆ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 
นะคะดิฉันมาจบแล้วค่ะ
เร็วเร็วเร็วไปเอาดิ
แกกลับมาจากโรงเรียนแกจะมาเล่าเรื่องราวให้ดิฉันฟังตลอดลูกบอกแม่ครับ
อ๋อ เออแม่ครับ
วันนี้วันเพ็ญวันเพ็ญที่เป็นเพื่อนผมมาเขาตก แม่ครับวันเพ็ญที่เขาเป็นเพื่อนผม
เป็นเด็กเป็นเล็กพูดจาเสียงให้มันเป็นเด็กหน่อย
แม่แม่ครับ แม่ครับวันเพ็ญที่เป็นเพื่อนหนูอ่ะเขาตกน้ำเกือบตายเลยครับ
โอ้เหรอ
ดิฉันก็บอกอุ้ยน่ากลัวจังเลยลูก
เออเออ
โอ้ดีนะที่ลูกแม่เห็นแล้วเขาไปช่วยไปทันใช่ไหม
เออ
หนูไม่ได้ช่วยครับ ก็ก็แม่บอกว่าแม่แม่บอกว่ามันหนูว่าเป็นผู้ชายห้ามแตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงอะค
อ๋อ
ดิฉันเนี่ยนั่งสอนแกตั้งนานกว่าแกจะเข้าใจ
เออ
นะคะวันนี้กลับบ้านมาอีกแล้ว
เออ
มาเล่าให้ฟังแม่ครับ ตอนอยู่บนรถเมล์กับป๊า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 บอกให้ผมเสียสละที่ให้ผู้หญิงนั่งด้วยคร
โอั
บ
โอ้ดีจังเลย
้
แม่ยิ้มภูมิใจดีแล้วลูกลูกต้องทำสิ่งที่ถูกต้องทำสิ่งที่มันดีนะลูกนะ
เออเออเออ
แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่บนตักป๊าป๊านะคะ
ไอ้ลูกชั่ว ลูกชั่ว
โอ้ย
ลูกมาฟ้องแล้ว
คือ คืออย่าอย่าว่าอย่าว่าแม่อย่าว่าลูกต้องว่าพ่อมันพ่อตอนแรกพ่อมันเอาลูกนั่งตักไง
เออ เออ
ก็เสียสละให้
พอผู้หญิงสวยๆขึ้นมาปั๊บพ่อทำงี้นะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ไปไปไปถอยไปก่อนไอ้ลูก
เออ
สาวมานั่งตัก
ไม่ดี
แต่ที่
เฮลซิงกิ
ไม่มีไม่มีแน่นอน
ไม่มี
โมร็อกโกก็ไม่มี
ไม่มี
ญี่ปุ่นก็แพง
ญี่ปุ่นก็แพงเกิน
มาได้ที่คลองถม
สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแจกสิบเครื่อง เล่าเรื่องจริงก็ได้ไปเซนไดมาแล้วไปเจอเครื่องนี้จริงๆนี่เรื่องจริงก่อนเลยไปเซนไดแล้วไปเจอแล้วก็ทำฮอทดอกให้ผมกิน อร่อยสุดๆเขาเอาขนมปังเนี่ยผ่ากลาง
ครับ
แล้วก็เอาฮอทดอกใส่เข้าไปผมก็เฮ้ยอะไรวะแค่นี้เหรอแล้วก็ไปอบไอ้เครื่องนี้จริงๆเครื่องนี้จริงๆแล้วไปอบออกมาท่านผู้ชมควันฉุยขนมปังเลยผมบอกเฮ้ยสุดยอดมากเลยมันบอกโอ้ยมันพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลเป็นไทยนะโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษบอกเฮ้ยสุดยอดสุดยอดมากจริงบอกขอโทษขอโทษขอโทษบอกขอโทษทำไมอุ้ย
ขอโทษทำไม
มันไหม้หมดเลย
โทรเข้ามาครับโทรเข้ามานะเดี๋ยวช่วงนี้
โทรเข้ามา ขอให้โชคจงเป็นของท่าน
มามาเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่เดี๋ยวพาไปอาอาพาอาไปทานยาแป๊บนึงครับผม
อีสิบเดกเซงกันน้ำมัน ไอ้สิบเดกก็ได้พักสักครู่เดียว
อาครับ
ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกันไอ้ชี้ชี้ชี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้เลย
นี่นี่อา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 ตรงนี้
ไม่ตรงนี้ ตรงนี้
ตรงนี้
เกี๊ยวปลานายเงียบครับ พูดตรงๆนะพอเคี้ยวที่นี่กินที่นี่มันมีความสุขตรงไหนรู้ไหมเรารู้ว่ามันของจริงไง
มันละมุนมากและเกี๊ยวนี่หายห่วงเลยนะครับตัวแผ่นปลาด้านนอกอ่ะนี่อันนี้ลูกชายเฮียใช่ไหมครับ
อ่าได้ได้ครับผม
โตคนโตสาม
ป้าตัวสามป้าป้าป้าเปิดด้วยป้าป้า
ครับผมตัวสามตัวสาม ครัวคุณต๋อย